สวัสดีด้วยนะพวกเวรทุกคนวันนี้โยงขอนำเหนือคู่บอลหน้าดูที่ใครไม่ดูก็โคตรพลาดอย่างทีมชาติสเปนกับทีมชาติโปรตุเกสที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างทีมชาติสเปนกันก่อนเลยนะนักเตะทุกคนในทีมวันนี้นี่ฟิตเปี้ยสมบูรณ์พร้อมเชียร์ละยงบอกเลยพร้อมลงทำศึกเต็มที่นะอีกทั้งผลงานที่ผ่านมาในก็ทำได้ค่อนข้างจะดีเลยล่ะดังนั้นนี่นะเกมนี้สนุกแน่นอน มาดูความพร้อมของทีมเยือนอย่างทีมชาติโปรตุเกสกันบ้างนะคุณผู้ชมยงบอกเลยว่าผลงานที่ผ่านมาทำได้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแหละแต่ก็ไม่เท่าเจ้าบ้านนะนะเกมนี้ดูแล้วน่าจะจัดชุดใหญ่ลงทำศึกอย่างแน่นอน เกมนี้นะยงว่านะโปรตุเกสน่าต้านไหว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปชิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลยก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด